เปิดภาพน้องพีเจวัยสี่วัน แต่ทำหลายคนนึกว่า สาม เดือนแล้ว มีพี่ๆแฟนคลับหลงรักและก็เอ็นดูมากมายเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่แบเบาะสำหรับน้องพีเจเด็กชายพิศลาพงศ์เกษตรสิน ลูกชายคนแรกของจุ๋ย วรัทยากับดีเจพุฒ โดยเราจะได้เห็นโมเมนต์ครอบครัวอบอุ่นอบอุ่น และความน่ารักของน้องพีเจอยู่บ่อยครั้งผ่านทางอินสตาแกรมของคุณพ่อและคุณแม่ ล่าสุดสาวจุ๋ยนั้นก็ได้โพสต์ภาพน้องพีเจลงในอินสตาแกรมส่วนตัวบอกได้เลยค่ะว่าภาพเซตนี้น่ารักอีกแล้ว ทำตาวิ้งใส่พี่ๆ พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ผมพีเจตอน Day โฟร์ ครับ พ่อกับแม่ดูผมจนไม่มีเวลาลงดีเลย์ไปนิดนึงครับ มีคนบอกว่าผมไม่เหมือนเด็กแรกเกิดนึกว่า สาม เดือนแล้ว ส่วนเมื่อวานเจอคุณหมอตอนเด็ก Day สิบสอง คุณหมอให้สามผ่าน แข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญกระเช้าผลไม้ และของต่างๆจากพี่ๆ น้านาป้าป้าลุงลุงที่ส่งมาให้ผมด้วยนะครับ รักครับ พีเจน้อยมาแล้ว ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับเนี่ยก็แห่เข้ามากดไลค์และก็ชมความหล่อหลุดโฟกัส ผมน้องดกดำสุดๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ